สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกๆคน เดี๋ยววันนี้จะมาหั่นหมู เอาไว้ทอด ใหญ่ไปไหมเนี่ย น่าจะใหญ่ไป เล็กลงหน่อย บ้านนี้ไม่กินหมูชิ้นใหญ่จะไม่ว่าจะทอดผัดหรือแกง ต้องตามใจเขาหน่อยค่ะ ถ้าไม่ตามใจเดี๋ยวเขาจะไม่กินของเรา <laughs> อันนี้เป็นหมูสันคอ นุ่มๆ เป็นผู้สูงวัยเป็นผู้สูงอายุกันหมดแล้วค่ะทำอะไรนี่ต้องเน้น อ่อนนิ่มไว้ก่อน แข็งไม่ได้เลย เคี้ยวไม่เข้า เคี้ยวไม่เข้าเลย ฟันไม่ดีกันหมดแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ ยังไงรบกวนดูคลิปให้นานๆหน่อยเนาะ แวะพักกินข้าวกินน้ำกินน้ำกินท่าก่อนค่ะไม่ต้องรีบไปเนาะ บางคนมาแบบฝุ่นตลบเลยจ้ะ กวักมือเรียกไม่ทันเลย มาหย่อนจดหมายทิ้งไว้แล้วก็ บึงออกไปอย่างไวเลยฝุ่นตลบเลย กวักมือเรียกไม่ทันเลยบอกให้แวะกินข้าวกินน้ำกันก่อน ไม่ต้องรีบ รีบมาก หลุดจะกลายเป็นเพื่อนกันหมดเลย ตอนนี้โดนกันทุกคนเลย โดนกันเยอะมาก ใจเย็นๆเนาะไหนๆเข้ามาแล้วก็ นั่งกินน้ำกินท่าให้เย็นให้มันชื่นใจให้มันหายเหนื่อยก่อนเนาะแล้วค่อยไป <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหาเหมือนกันค่ะ ช้าหน่อยนะ ไปเร็วก็หลุดอีกเหมือนกัน เป็นไปได้ก็จะรอให้มันข้ามวันก่อนน่ะ ถึงจะไป เพื่อความชัวร์ค่ะ ไม่ใช่ใจเย็นนะคะ ไม่ใช่ไม่สนใจเนาะ ทุกคอมเมนต์มีความหมายเสมอค่ะ มีค่ามาก แต่เราต้องรู้กฎของเขาด้วยอะจ้ะ ไหนเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เราก็ต้องศึกษากฎของเขาด้วยอะค่ะ เราต้องเป็น ต้องทำไปตามกฎของเขา จะได้อยู่กันได้ยาวๆ เป็นเพื่อนกันนานๆ ให้กำลังใจกันไปค่ะทุกคน อันนี้ซื้อหมูมาครึ่งโลนะ เดี๋ยวจะแบ่งไว้ทอดสัก ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเอามาผัดใส่กะหล่ำปีสักส่วนหนึ่ง ใส่ผัดนี่ก็ต้องหั่นบางๆเล็กๆหน่อย เอาชนิดที่ว่าละลายในปากเลยยิ่งดี จะได้ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวมาก แก่แล้วเนาะ เคี้ยวมากก็ไม่ไหว ฟันเฟืองฟันฟาง เริ่มไปหมดละ เยอะนะเนี่ย หมูครึ่งกิโลทำ2เมนูหมดละ กินจุเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปหมักกันจ้ะ มาจ้า หมักหมูกัน หมูทอดบ้านนี้ไม่มีอะไรมาก ซอสปรุงรสหน่อย น้ำปลาหน่อย รสดีหน่อย หน่อยไหมเนี่ย ไม่หน่อยอะ <laughs> ไม่หน่อยอะจ้ะ เดี๋ยวขอเหยาะน้ำปลาสักนิด น้ำตาลสักนิดนึง พอตัดรส อันนี้นิดแล้วใช่ไหมเนี่ย นิดแล้วแหละ นิดแล้วอะ <laughs> ของคนอื่นคงไม่นิดแต่ของเราอันนิด แล้วก็มาขยำ เพื่อสุขอนามัยใส่ถุงมือหน่อย คลุกเคล้าเลย ให้มันเข้าเนื้อ หอมหอม กิน โอ้ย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 แขกไม่ได้รับเชิญ กลิ่นรสดีเตะขึ้นจมูก หอมหอม พอแล้วจ้ะ ใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเอามาทอด เวลาจะกินก็มาทอดร้อนๆ นี่เหนียว ใส่ไปเลย อันนี้จะทอดหรือผัดก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> น้ำมันมีอยู่หน่อย ใส่หมูไปสักครึ่งกระทะเลย อันนี้สายเหนียวสายเหนียว หยอกหมูมันมีน้ำมีมันอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก พอแล้วเท่านี้ก็พอแล้ว เปลือง <laughs> ประหยัดยุคนี้ประหยัดประหยัดไว้ก่อน อะไรประหยัดได้ประหยัดไว้ก่อน คิดถึงเพื่อนยอดเพื่อนๆแล้วก็เหนื่อยใจ ทอดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีจ้ะ โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวหมูเริ่มเหลืองแล้ว เอากระเทียมใส่เข้าไป มันจะได้หอมหอม ว้ายเกือบไหม้ เฝ้าเพื่อนด้วยเฝ้าพี่เป้อยู่ เป็นคนทำอะไรไม่เคยทำ อย่างเดียวในเวลาเดียว คือ เขาเรียกอะไร <laughs> งง สมองพัง เป็นคนทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันเสมอ คือมันต้องให้คุ้มค่าไงเวลาเรามีน้อย ทำงานไปก็เฝ้าเพื่อนไป กินข้าวไปก็เฝ้าเพื่อนไป ทำกับข้าวไปก็เฝ้าเพื่อนไป มันจะไหม้ก็คราวนี้แหละ <laughs> ถ่ายเองทำเองคนเดียวเนาะมันก็ยุ่งยากนิดนึง มันไม่มีใครมาจับกล้องให้ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว พอแล้วพอแล้วแค่นี้เห็นไหมเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แสงก็จะวูบวูบวาบวาบหน่อยเนาะ พอแล้วจ้ะแค่นี้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวหมูไหม้